ในกำหนดการนี้กับผมพลอากาศตรีสุรินทร์ คุ้มจันทร์ เปรียญธรรม 9 ประโยค ได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นพิธีกรครับ เรียนเชิญทุกท่านกรุณายืนขึ้นครับ ท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร
สวัสดีครับ
บุญสะท้อนกุศลถึงซึ้งใจหมาย คือคนดีของแผ่นดินยินกำจาย
ไม่แน่ใจ
บรรเจิดฉายณรงค์ศักดิ์ประจักษ์ชน คือคนดีของชาวโลก โบกบุญช่วย เอื้ออำนวยช่วยชีวิตสัมฤทธิ์ผล เชิญนั่งครับ ในริ้วขบวนนั้น 13 หมูป่าอะคาเดมี่ พันเอกนายแพทย์ภาค โลหารชุน
เพิ่งเห็นตัวจริง <laughs> เห็นแต่ในทีวี แต่งานนี้ถ้าไม่มาก็เสียดายนะ ดีใจเหลือเกินที่ได้มา
พระสงฆ์สมณศักดิ์ผู้พิจารณาผ้าไตรพระราชทานประกอบด้วยพระราชวิสุทธิ